อ้าวลูกหลานอยู่ในความสงบ <coughs> วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่สอง กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้คณะสงฆ์ พระสงฆ์ในวัด ของเราจะได้เดินทาง ลง กรุงเทพนะลูกหลาน <coughs> คงจะกลับ มาเร็ววันนั้นนะ คงคงอยู่ไม่กี่วัน แล้วก็ พระ ในวัดของเรา เพราะว่าจะพระในวัดของเรา <coughs> ที่จะเดินทาง วันนี้ก็เป็น รวมทั้งสิบองค์นะ แล้วก็ จำนวนที่เหลือก็ยัง หลายองค์อยู่แต่ต้องช่วยกันเนอะ ช่วยกันทำความสะอาด พระจวนจะเข้าพรรษาแล้ว ญาติธรรมของพวกเราคงจะมาจากจาตุรทิศ บางท่านบางคนมาจากทางไกลอาจจะมาขอพัก ในเสนาสนะหรือที่พักกุฏิของพวกเราให้พระทุกองค์ ช่วยกันคิด ทำความสะอาด แบ่งโซนกันแบ่ง หน้าที่กันใครจะทำหลังไหนหลังไหน ทางฝ่ายในครัวก็เช่นเดียวกัน ให้ช่วยๆกันทำนะพวกในครัวกุฏิ ที่พักฝ่ายอุบาสิกา พวกพระจะไม่เข้ามายุ่งอุบาสิกาพวกเราเนี่ยเป็นฝ่ายผู้หญิงนะช่วยๆกัน ถ้าทำไม่ไหวก็ เรียกชาวบ้านมาช่วยๆกันทำ ทางฝ่ายพระก็เหมือนกัน ถ้าหากว่า มันหนักหนาก็เรียก บอกผู้ใหญ่บ้านหรือบอก ชาวบ้านผู้ชายเข้ามาช่วยๆกันปัดกวาดทำความสะอาด กุฏิต่างๆสำหรับแขกคนที่จะมาพัก สรุปแล้วก็คือให้พร้อม พร้อมที่จะรับแขก ญาติธรรมของพวกเรา พอมา ช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ก็จังนี่แหละก็ต้องมี เราเป็นเจ้าของบ้านเราจะเฉยเฉยเมยเมย เวลาแขกคนมาแล้วยังปัดเลอปัดเตอเลยใช้ไม่ได้ อย่างเมื่อวานเนี่ยหลวงพ่อบอกพระเวรศาลาหลวงพ่อยังจำไม่ลืมเออดูนะ พระผู้ใหญ่จะมาเนอะให้ไปปูที่นั่งไปนะ ขึ้นไปตอนบ่ายไม่มีอะไรเลย เราสั่งพระมันสั่งยังไง พระเวรศาลาเนี่ยองค์ไหนอยู่เวรศาลาเมื่อวานนะจำได้ให้ดีก็แล้วกันนะ ทำไม ตามไม่จริงมันต้องตื่นตัวใครจะไปใครจะมา ก็ต้องดูดูให้เหมาะสม กาลเทศะการสถานที่บุคคล ไม่ใช่เฉยเฉยเมยเมย อันนี้ก็บอกกล่าวให้พวกพระลูกพระหลานทุกองค์นะช่วยๆกันคิดนะ เพราะหลวงพ่อเนี่ยเป็นหลวงปู่หลวงตาผ่าน ร้อนผ่านหนาวผ่านเรื่องราวมา มากต่อมากอันไหนควรอันไหนไม่ควรอันไหนถูกต้องไม่ถูกต้อง อันไหนถูกกาลเทศะการสถานที่บุคคล หลวงพ่อเคยผ่านมาแล้วในเมื่อผ่านมาแล้วก็นั้นอันไหนเห็นหลวงพ่อว่าเห็นว่าดี ดีที่สุดในสำหรับที่หลวงพ่อได้ผ่านมาแล้ว ก็นำความว่าดีนั่นนะมาบอกกล่าว พระลูกพระหลานศรัทธาญาติโยม สิ่งที่มันไม่ดีหลวงพ่อก็บอกว่าเออนั้นไม่ดีนะ แต่สิ่งที่มันดีหลวงพ่อก็ต้องบอกเพราะนั้นพวกท่านเข้ามาเพื่อการศึกษาเพื่อการเรียนรู้ ก็จะต้อง ฟังเอาไว้ แล้วก็ นำไปปฏิบัติ เพราะว่าเข้ามาเพื่อการศึกษา ไม่ใช่เข้ามาเฉยๆเมยๆนะ <coughs> เข้ามาแล้วต้อง ฟัง หลวงพ่อบอกอะไรให้ฟังผมก็มั่นใจแล้วบอกบอกแล้วก็สั่งอีกน้องอีกต่างหากนะ ไม่ใช่สั่งขี้มูกนะ สั่งพระให้ทำ แล้วก็มองดูอีกที่เราสั่งไปนั้นผลงานออกมาอย่างไร เเราไม่ได้สั่งเฉยๆนะ แล้วก็พร้อมกันเมื่อวาน ทาง เจ้าทางเจ้าคณะภาคเจ้าคณะจังหวัดอุดรหนองบัวลำพู ก็เข้ามาพบหลวงพ่อเกี่ยวกับ วัดถ้ำกองเพล ยังไม่มีพระ หลวง มาหาหลวงพ่อหลวงพ่อเนี่ยคงคงจะได้จัดพระ <coughs> เข้าไปจำพรรษาเข้าไปประจำ ถ้ำกองเพลนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานถ้าคอยฟังนะ เพราะวัดถ้ำกองเพลเป็นวัดพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ตั้งแต่หลวงปู่ขาว แต่ก่อนหลวงปู่ขาวก็ เป็น <coughs> วัดเก่าแก่ดึกดำบรรพ์แต่สมัยไหนก็ไม่ทราบละ เพราะมันมีอยู่ในถ้ำมีพระพุทธรูปอยู่ในถ้ำมีถ้ำกองเพลมีกองเพล เออมันมีคล้ายๆบอก มีกลองที่อยู่ในถ้ำ ถึงจะไม่ใช้ไม่ได้มันก็ มีกอง เขาเลยตั้งชื่อว่าถ้ำกองเพล แต่นี่ก็มาถึงจุดนี้ก็รู้สึกว่า พระเณรก็รู้สึกว่าล่อยหลอ พวกเราก็หน้าที่เป็นลูกเป็นหลาน ก็ช่วยช่วยกันคิดนั่นแหละ ประคับประคองทั้งฝ่ายบ้านเมืองทั้งฝ่ายฝ่ายปกครอง ทั้งเจ้าคณะจังหวัดทั้งเจ้าคณะภาค เราก็เป็นในฐานะที่ว่าเป็นพระธุดงค์พระกรรมฐานพระป่าดง เอ่อเราก็นะ สิ่งไหนที่ควรจะช่วย พยุงกันได้ช่วยเข้าไป ช่วยช่วยกัน เพื่อดูแลวัดวาศาสนาเพื่อดูแล มรดก อันล้ำค่าของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ท่าน ได้สร้างเอาไว้แล้ว <coughs> เป็นมรดกอันล้ำค่า พวกเราในฐานะลูกหลานต้องเข้าไปดู หน้าที่ไม่ใช่ข้าข้าไม่ใช่หน้าที่ก็ไม่ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น คือเป็นหน้าที่ของทุกองค์เป็นหน้าที่ของทุกคน อันไหนที่จะพยุง วัดวาศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองไปได้ มันไม่ใช่วัดของผู้ใดหรอก จะว่าวัดวัดป่านาคำน้อยเป็นวัดหลวงพ่ออิน ก็ไม่น่าจะใช่อีกเหมือนกัน ถ้าอีกไม่นานหลวงพ่ออินตายแล้วก็เรียกมันหลวงพ่ออิน ไปทำไมหนีไปที่ไหนล่ะทำไมไม่อยู่วัดตัวเองจะว่าอย่างนั้นอีก เออ มันไม่ใช่วัดของเราหรอก ในขณะที่อยู่เราก็บริหารจัดการให้ดีที่สุด อย่าให้มีปัญหา ให้อยู่ในหลักพระธรรมวินัยให้อยู่ในกฎเกณฑ์ ให้อยู่ในกรอบ ของศีลธรรมจริยธรรมให้อยู่ในหลัก กฎหมาย การปกครองของบ้านเมือง จากนั้นก็ให้อยู่ในศีลธรรม จากนั้นก็เป็นสถานที่บำเพ็ญคุณงามความดีของใครของเรา คือเหมือนกับสำนักงานของเราสำนักงานก็คือ เป็นสำนักงาน แต่เมื่อเขารู้เขาเราเขาอยู่ในสำนักงานแล้วเราทำงาน ในเมื่อเราทำงานผลของงาน คือเงินเดือนเราก็ได้ ได้ผลของงานเพราะอยู่ในสำนักงานนั้น แต่เราจะต้องปกปกป้องรักษาสำนักงานของเรา นี้ก็เหมือนกันน่ะ พุทธศาสนาพุทธบริษัท เป็นบริษัทของพุทธะ เมื่อเราตั้งขึ้นมาแล้วเป็น สำนักพุทธเป็นพุทธะเป็นวัด เราอยู่ในบริษัทนี้เราจุดไหน ที่ไหนมัน ตกต่ำ คล้ายๆว่า เราเห็นว่ามันจะช่วยกันได้ เราก็ช่วยเขาช่วยพยุงใน ในกิจการนั้น ในบริษัทของเรา เราจะไปมองเป็นอย่างอื่นเราจะไปมองเป็น ผลมองผลมองประโยชน์อย่างอื่น มองคือว่าจะทำยังไง พุทธศาสนาของเราบริษัทของเราจะเดินหน้าไปได้ ด้วยความเรียบร้อยราบรื่น จะไม่เป็นที่ดูถูกเหยียดหยามของคนอื่นพูดอย่างนั้นก็ไม่น่าจะผิดอีกเหมือนกันนั่นแหละ แต่ที่ยังไงก็ตามใครจะดูถูกเหยียดหยามก็ จะทำยังไงได้โลกแต่ที่ยังไงก็ตามนะ เราอยู่ในบริษัทนี้เราก็ต้อง <laughs> ทำให้ดีที่สุดนะ อันนี้ก็ขอฝากไว้กับ พระลูกพระหลานทุกคนศรัทธาญาติโยมทุกหมู่ทุกเหล่าอีกเหมือนกัน แต่ <coughs> หลวงพ่อคงคงจะได้ หาพระเข้าไปจำพรรษาละปีนี้ ฟังฟังดูถ้าท่านมาขอร้องนะ มาขอร้องแต่วัดของหลวงพ่อนี่ก็ แบกเต็มเป่าพอแรงอีกเหมือนกันนะลูกหลาน พระปีนี้ก็ไม่มากอีกต่างหาก พระพอมันติดโควิดนะ ทุกคนก็อยู่ในที่มั่น พระของเราก็ปีนี้ก็เพียง สามสิบกว่าๆเองนะไม่มาก <coughs> เพราะนั้นให้พวกเราลูกหลานทุกคนแล้วก็พร้อมกันหลวงพ่อจะได้ลง <coughs> กรุงเทพ ไปทำศา เรื่องศาสนกิจ ในกรุงเทพแล้วก็หลวงพ่อเองก็นัด ศรัทธาญาติโยมเย็นวันนี้ละ ถ้าหลวงพ่อลงไปถึงนะเออศรัทธาญาติโยมเมื่อมันจวนจะเข้าพรรษา ถ้าว่าผู้ใดจะมาร่วมทำวัดเย็น หรือมาฟัง หลวงพ่อจะพูดจะกล่าวอะไรให้ฟังแนะนำยังไงให้ฟังลูกหลาน เพราะว่า มันจวนจะเข้าพรรษาแล้วนะหลวงพ่อก็ตามไม่จริงหลวงพ่อไม่คาดคิดจะได้ลงไปในคราวนี้ครั้งนี้ <coughs> พอมันจวน จวนเข้าพรรษานะ แต่ก็ จะลงได้ลงไป แล้วก็จะต้อง ขึ้นมารีบขึ้นมานะ พอในวัดของเราก็ยัง ที่ว่านะแต่ละวัดนะ กำลัง เตรียมตัวเตรียม การเข้าพรรษาคู่คนเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ถึงยังไงทุกคน หลวงพ่อย้ำแล้วกล่าวอีก ในพรรษาที่จะถึงนี้ ที่จะเข้าพรรษาไม่กี่วัน วันนี้ก็เป็นวันที่สองวันที่หกก็เข้าพรรษาละอธิษฐานพรรษา แต่พวกเราคงจะอธิษฐาน <laughs> จิตอธิษฐานใจตั้งแต่วันที่ห้านั่นนะ วันตั้งแต่วันที่ห้านะเป็นวันอาสาฬหบูชานะ เราก็คงจะตั้งจิตตั้งใจข้าพเจ้าจะทำอะไร <coughs> และข้าพเจ้าจะปฏิบัติตนอย่างไร ในพรรษานี้ สรุปแล้วก็คือให้ตั้งใจให้มีความมุ่งมั่น เราก็ควรปฏิบัติ จะรักษาศีลหรือจะประกอบคุณงามความดี สิ่งไหนที่เราปรับปรุงแก้ไขยากๆนะเอาจุดนั้นละนำมาปฏิบัติในพรรษานี้ เพื่อสขันสขันจะขันสนอกิเลสนะ กิเลสกิเลสที่มันออกเพ่นพ่านมาจนพอแรงแล้วนะ เรามาขัน เอามัดมือไพ่หลังกิเลสมัดใส่ต้นไม้ ในพรรษานี้นะ อย่าให้มันเพ่นพ่าน นั่นเราเอาก็ เราก็มีสัจจะคือความจริงจังและจริงใจ นำมาประพฤติปฏิบัติ ในเมื่อเราทำได้แล้วเราก็ภาคภูมิใจนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ เเพราะว่าผู้ที่เกี่ยวข้องบางสิ่งบางอย่าง เราจะเป็นแม่บ้านก็ดีเราเป็นพ่อบ้านก็ดี แต่ถ้าเราปฏิบัติได้ ข้าพเจ้าจะงดเหล้า พองดเหล้าในพรรษาได้นะ ใครผู้อยู่ใกล้เรา อยู่ใกล้เรา เราก็ภาคเขาก็ภาคภูมิใจเออดี สบายอกสบายใจ ในการที่กระทำอย่างนี้ กันล้วนแล้วจะเป็นคุณงามความดีทั้งหมดนั่นแหละนะ และก็พร้อมกันให้เวลาจากนั้นก็รัก รักษาศีล รักษากายวาจาให้เรียบร้อย จากนั้นก็ภาวนานะ เรื่องภาวนาเนี่ยแหละสำคัญนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ พระในวัดของพวกเราก็เหมือนกันนะในพรรษาในลูกหลานนะต้องใส่ใจเป็นกรณีพิเศษ ข้าพเจ้าจะ ถือเนสชิทุกวันพระ ข้าพเจ้าจะไม่นอนเลยในพันวันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำก็เพียงสิบสองวันใช่ไหมล่ะ ก็ไม่มากอันนี้เรา ตั้งอกตั้งใจเอาข้าพเจ้าจะนั่ง ภาวนาดูสิ มันจะได้นานเท่าไหร่ เอาสักหกชั่วโมงก่อนวัดที่แรกจะมันจะเป็นยังไงให้มันเป็นไปดูสิ ต่อมาอื่นนั่งเป็นมากกว่านั้นอีก เป็นยังไง นี่แหละสิ่งเหล่านี้ก็อยากจะให้ พวกลูกหลานพระทุกองค์นั่นนะ เป็นการสู้ ทางเวทนาทางด้านจิตใจ เมื่อเราสู้เวทนาได้แล้วเราจะภาคภูมิใจอีกส่วนหนึ่งในภาคปฏิบัติของพวกเรา แต่ว่าพวกเราอยู่เป็นวันๆกินวันๆอยู่เป็นวันๆนะ มันดูดูแล้วมันไม่ได้นะลูกหลานนะ ไม่เจริญทางด้านจิตใจ ไม่ก้าวหน้า พูดอย่างนั้นได้ จิตใจไม่ก้าวหน้าเผลอๆยังจะถอยหลังอีกต่างหากไม่ใช่ก้าวหน้าแล้ว เเพราะนั้นให้พวกเรา ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัตินั่นแหละ ในพรรษานี้นะที่จะถึงนี้นะ และก็พร้อมกันทางในครัวของพวกเราก็หลวงพ่อก็บอกแล้วแล้วย้ำอีก กล่าวอีก ขาดสิ่งไหนที่เราใช้ประจำในครัวของเราก็นั่นแหละอาหารมาเนี่ยลูกหลานนะ พวกถุงพลาสติกถุงพลาสติกตะกงตะกร้า นั่นแหละ ให้พร้อม ในการที่จะ เข้าพรรษาไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วก็ขาดนู่นขาดนี้ เราต้องเตรียมเตรียมไว้แต่เนิ่นๆไว้ เพราะว่าผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเราก็มีมากอยู่ เรียกไปหาใครให้ใครไปหา ช่วยจัดการก็คงมีอยู่ ข้อสำคัญเราเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของผู้คิดนั่น เราอยู่ในของพื้นที่ ขาดเหลือขาดตกอะไรนะเราก็ต้อง บอก ผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง นี่แหละอันนี้แหละมนุษย์อยู่ด้วยกันถ้อยทีส้อยอาศัยกัน รักเมตตากันมีอะไรก็ปรึกษาปรารภกัน ช่วยเหลือเจือจุนกัน เราก็ช่วยเขาเขาก็ช่วยเราต่างคนต่างช่วยกัน มนุษย์อยู่ด้วยกันนะร่มเย็นเป็นสุขนะลูกหลานนะ ถ้าว่าอยู่ด้วยกันเนี่ยมีแต่ทิฏฐิมานะมีแต่ตัวกิเลส พูดให้กันก็ไม่ได้ แตะกันหน่อยนึงก็ไม่ได้ พยองพองตัวมีแต่ตัวกิเลส โลภโกรธหลง ใครแตะก็ไม่ได้มีแต่โกรธขยองของแข็ง แล้วตอนนั้นก็ยังมาอยู่กับหมูอยู่ แต่มาอยู่กับหมูก็ยังนั้นนะ ใครพูดให้ไม่ได้อีกต่างหาก มันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะมันต้องลดทิฏฐิมานะของตนเองลง ถ้าว่าเขาพูดขึ้นมาเราก็ต้องฟัง ถ้าฟังดูแล้วมีเหตุมีผลเราก็ต้องยอมรับ จะไปดันทุลังไปทำไม เออ มันต้องฟังต้องยอมรับ ในเรื่องเหตุผลนั้น แต่ผู้ที่พูดก็เถอะก็ต้องรู้จักกาลเทศะ การสถานที่บุคคลก็เหมือนกัน ทั้งที่เขา เป็นผู้เฒ่าผู้แก่หัวงอกหัวขาวเลยไปด่าเหมือนกับเด็ก อันนั้นก็ไม่ใช่ฐานะสถานะของตนเองอีกเหมือนกัน มันไม่ใช่สถานะของตัวเองจะไปพูดอย่างนั้นเราเป็นเด็ก เราพูดผู้น้อยกว่าอายุมากน้อยกว่า เราจะไปพูดให้คนแก่อย่างนั้นไม่น่าจะถูก ขาดความเคารพนะ แต่จึงเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ก็เถอะนะ ถ้าเราไปพูดไม่รู้จักกาลเทศะไม่รู้จักจากการสถานที่ หลวมปากก็พูดไปเรื่อย ก็ทำให้เขาเสียหายอีกเหมือนกัน เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้สรุปแล้วก็คือต้อง ใช้ความรอบคอบใช้สติใช้ปัญญา ในการอยู่ด้วยกันระเวียงระวัง คำพูดหรือระเวียงระวังการกระทำของตนเอง นี่นะถ้าว่าพวกเรา อยู่ด้วยความระมัดระวัง สำรวมกายวาจาให้เรียบร้อย เราอยู่ณสถานที่ใดก็ร่มเย็นร่มเย็นเป็นสุขนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ ถ้าว่าอยู่กลางหน้ากลางหลังจะพูดจะด่าจะว่าจะกล่าวให้ใครก็ไม่คิด เกรงใจใครผลที่สุดนะผลที่เราพูดไปนะมันจะสะท้อนย้อนกลับมาหาตนเอง ตนเองจะเดือดร้อนทีนี้ เพราะอะไรเพราะตัวเองพูดออกไปแล้วนะ คำพูดของตนเองนะมันย้อนกลับมาหาตนเอง เพราะนั้นให้พวกเรา สำรวมระวัง การที่จะพูดจะกล่าวหรือการที่จะคำทำสิ่งไหน ต้องเป็นผู้อยู่ในกรอบของศีลธรรมจริยธรรมที่ดีนะ นี่แหละหลวงพ่อแต่ละวี่แต่ละวันหลวงพ่อก็มีแต่บอกกล่าว ลูกหลาน เพราะว่าถ้าหลวงปู่หลวงตาไม่พูดไม่กล่าวจะให้ใครมาพูดเรื่องจริยธรรมนะลูกหลานนะ ถ้ามีแต่ทางมหาวิทยาลัยเขาก็มีแต่สอนเรื่อง วิชาอาชีพอย่างอื่นทำยังไง แต่วัดวาศาสนาก็สอนนี่แหละในความประพฤตินี่แหละ การคิดการทำการพูดเนี่ยนะให้อยู่ในกรอบของศีลธรรมจริยธรรมที่ดี ถ้าหากว่าพวกเรา ถึงจะมีความรู้ความฉลาดสามารถขนาดไหนร่ำรวยขนาดไหนก็เถอะ แต่ไม่มีจริยธรรมที่ดีแล้วจะหาความสุขไม่ได้นะลูกหลานนะ เพราะเหตุไรเพราะเราไม่รู้จักสูงไม่รู้จักต่ำไม่รู้จักกาลเทศะ เผลอๆเขาจะ รวมสกลัมหรือว่า รวม รวมกันกินโต๊ะเราอีกต่างหากเพราะอะไรเพราะ เราคิดไม่ดีแล้วก็ทำไม่ดีแล้วก็พูดไม่ดี ออกไปผลในสุดผลที่มันไม่ดีนั่นแหละ มันจะสะท้อนย้อนกลับมาหาพวกเรา พวกนั้นเรื่องศีลธรรมจริยธรรมคือสอนให้ดีคิดดีแล้วก็ทำดีพูดดี ในเมื่อคิดดีทำดีพูดดีนะอยู่ณสถานที่ใดก็ ร่มเป็นร่มเย็นเป็นสุข ทุกแห่งทุกหนนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรและพรนะตนีเนอะ สัพพะโร คาวินิมุตโต
สัพพสันตา
ปวาสิโต สัพพเวรมติกันโต นิ บุโต จตุวังภาวาสัพพิติโย วิวัชชัน ภาโรโค วินาศตุมาเต ภาวัตวันตรายโย สุขี โยโก ภาวะอภิวันทนาสิลิสานิ จังวุธาปจายโน จันตารโอธรร มาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลารัตนัตยานุภาเวนะ
รัตนัตยเตยสห
โต คาโลคาพยาเวลาโสกาสาตุจุปัทวา อาเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโต สายาสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังบลัง เส ริอายุจวันโนจาโภคังวุฒิจยสวา ตาตาวัสสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาพมังกะลังราคันตุสาพเดวตา สามบาบุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสาพมังกะลังราคันตุสาพเดวตา สามมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสาพมังกะลังราคันตุสาพเดวตา
ธรรมสังฆานุภาเวนะ
สดาโสทิภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟัง พระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถดาวน์โหลดและรับฟัง พระธรรมเทศนาของหลวงตามหาบัวยานสัมปันโน หลวงพ่อสิงห์ทองธรรมวโร หลวงปู่ล่าเขมะปะโต และหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ชื่อหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสังละพะเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมมีปัญญา